ตั้งแต่ผมอยู่ในสังกัดเทศบาล เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาท.5ผมเป็นรองอยู่ท.7 8 ปี พอดีจะเกษียณอายุอีก3 ปี ผมก็เลยขอผอ.สำนักมาอยู่กับผอ.ไทยเจริญ เพื่อที่จะเปลี่ยนบริบทโรงเรียนว่า แต่ละบริบทโรงเรียนเป็นไง เพราะว่า ตอนแรกผมนึกว่าจะเกษียณอยู่ท.7 เพราะว่ามันเหลืออีก3 ปี ก็เลยขอผอ.สำนักกนกรว่า ผมขอไปเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย ขอเป็นท.5 หรือท.2 ก็ได้ ขอให้ผมไปเปลี่ยนบรรยากาศ ผอ.สำนัก ก็เลยให้มาอยู่กับท่านผอ.ไทยเจริญ ก็เป็นเวลาระยะ3 ปีนิดๆ จากผมที่เข้ามา ผมชื่นชมคุณครูท.5 ตลอดเลย เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีม แล้วก็ความสะอาด ผมพูดได้เต็มปากจากผมที่เคยอยู่ผ่านมาจากเทศบาลหลายๆทผมชื่นชมผอ.ท.5 ไอ้โรงเรียนท.5 ตลอด 1 ความสะอาด ผมพูดเต็มปาก 2 การทำงานร่วมกันของคณะคุณครู เวลาทำงานเนี่ยได้รับมอบหมายจากผู้บริหารอาจจะมีการ พูดแรงบ้าง แต่สุดท้าย ก็คือทำงานร่วมกันไม่ได้แยกเลย อันนี้ผมชื่นชมตลอดเลยสองเรื่องนี้ แล้วก็ ในการจัดงานวันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็บอกผอ.วัฒนาอยู่ว่าท่านผอ.ก็จัดงานไม่ต้องใหญ่มากหรอก ขอให้เป็นประเพณีของเราก็พอ พอผมมาเห็นคุณครูวันนี้ และก็ตอนกลางวันก็สุดยอด ทุกท่านที่เกษียณจากท.5 นี่ สุดยอดทั้งนั้น เพราะว่าคุณครูท.5 ทำเต็มที่จากที่ผมเคยประสบมา นี่แหละคือความดีของคุณครูท.5 นอกจากจะจัดงานแล้วก็ยัง ติดตามเด็กที่ผมสังเกตเห็นติดตามเด็ก ไม่ว่าการเรียนการสอนการติดตามพฤติกรรมอะไรต่างๆ ขอชื่นชม อันนี้เป็นคำพูดจากใจจริงที่ผมมาอยู่ในระยะเวลา3 ปีนิดๆ แล้วก็ ขอบคุณท่านประธานกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ที่เมตตา โรงเรียนท.5 ไม่ว่าท.5 จะขอความอนุเคราะห์จากท่านอะไร ท่านก็สนับสนุน ท่านก็ให้ความคิด ข้อชี้แนะในการปฏิบัติงาน อันนี้ก็ขอชื่นชม ก็ สิ่งอื่นนอกเหนือจากคำชื่นชมของ คุณครูโรงเรียนทองห้าผมอยากให้คุณครูโรงเรียนทองห้ารักษาความดีตรงนี้ ต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าผมจะเกษียณกับคุณครูไก่จะเกษียณซึ่งเป็นครูเชี่ยวชาญ ผมก็อยากให้คุณครูทุกท่านที่ยังไม่เกษียณรักษาความดีของ โรงเรียนทองห้า ให้มาตรฐานขึ้นไปจากที่ดีอยู่แล้วอย่างเช่นการเขียนทักษะอย่างนี้ก็สุดยอดผมอยากให้รักษาตรงนี้ ให้ขึ้นไปเรื่อยๆจากที่เราสุดยอดอยู่แล้ว ก็ผมก็มีความคิดในใจอย่างนี้ก็ประมาณนี้ก็พูดออกจากใจจริงไม่ใช่เสแสร้งไม่ใช่มายอว่าตัวเองจากเกษียณแล้วมายอไม่ใช่อันนี้ผมจะพูดความจริงตลอด ความจริงเห็นเป็นไงผมก็จะพูดอย่างนั้น ทีนี้ในการทำงานผมก็ขอโทษคุณครู แล้วก็ผอ.รองผอ.ที่บางทีในการทำงานเรามันอาจจะความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกันแต่จุดหมายปลายทางก็คือจุดเดียวกันก็คือพัฒนาองค์กร เหมือนกัน แต่ความคิดความอ่านในการทำงานมันอาจจะไม่ตรงกันบ้างก็ไม่เป็นไรเราก็ปรับเข้าหากันได้จูนเข้าหากันได้เพื่อให้งานเรา ไหล ส่วนการทำงานอะไรที่ผมได้ทำไปแล้วในการทำงานมันอาจจะไม่ตรงใจคุณครูทุกท่าน ตรงใจท่านรองทุกท่านตรงใจผอ.วัดซึ่งผอ.วัดเนี่ยก็เคย อยู่ในสายบริหารคุณครูบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมรองดมไปพูดกับผอ.วัดอย่างโน้นอย่างนี้ พวกผมอยู่ในสายบริหารเคยพูดหยอกล้อกันบางทีคุณครูอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมผมไปพูดให้ผอ.วัดอย่างนี้อย่างนั้นมันไม่เหมาะสมพวกผมเคยหยอกล้อกันในสายบริหารคุณครูอาจจะไม่เข้าใจก็ฝากคุณครูให้เข้าใจด้วยอันนี้คือ หลักการทำงาน ส่วนผม ได้ ทำอะไรในการทำงานที่ไม่คุณครูไม่สบายใจ ผมก็ขออภัยด้วยเพราะว่าความคิดความอ่านมันจะต่างกันสุดท้าย เราก็ เอาความดีเขาว่ากันเอาความดีเขาว่ากันก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานและให้เกียรติและก็ เกิดงานขึ้น ในวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้รองอุดมทินราชครับผม ต่อไปนะครับ